สรุปผลการปฏิบัติงาน สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดลำพูนในรอบสัปดาห์ ระหว่างวันที่ เก้า ถึง สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สสค.ลำพูนมีแอปไลน์ใหม่แล้วนะ
มาเป็นเพื่อนกันเถอะ แอดเลยแอดเลยจ้า
การบริการให้คำปรึกษาแก่นายจ้างลูกจ้าง รวม สามสิบแปด ราย มาพบด้วยตนเอง จำนวน สิบห้า ราย ให้คำปรึกษาผ่านทางโทรศัพท์ จำนวน ยี่สิบเอ็ด ราย การติดต่อผ่าน ไลน์ Official สสค.ลำพูน Connect จำนวน สอง ราย การบริการรับคำร้องทุกข์ จำนวน สี่ ราย กรณีค้างจ่ายค่าจ้าง จำนวน สี่ ราย เป็นจำนวนเงิน สามหมื่นสองร้อย บาท สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดลำพูน ร่วมบูรณาการตรวจคัดกรองเชิงรุกแรงงานต่างด้าว ในพื้นที่อำเภอเมืองลำพูน และอำเภอบ้านธิจังหวัดลำพูน เพื่อค้นหาแรงงานต่างด้าวหลบหนีเข้าเมือง โดยผิดกฎหมาย และการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ร่วมกับคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดลำพูน ผลการปฏิบัติ มีแรงงานต่างด้าวพักอาศัย จำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด ราย ทั้งนี้เจ้าหน้าที่ได้กำชับให้ผู้ประกอบการและแรงงานต่างด้าวในพื้นที่ต้องปฏิบัติตามมาตรการการป้องกันและควบคุมการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า อย่างเคร่งครัด
การส่งเสริมให้นายจ้างลูกจ้างในสถานประกอบกิจการ
มาช่วยกันสรรสร้างเศรษฐกิจไทย
และแรงงานนอกระบบ
ให้ก้าวไกลในสากล
ปฏิบัติตามมาตรการ
ร่วมต่อต้านการค้ามนุษย์
การเว้นระยะห่าง การสวมหน้ากาก
การใช้แรงงานเด็ก
การล้างมือบ่อยๆ
แรงงานบังคับผิดกฎหมาย
การตรวจวัดอุณหภูมิ
ใครพบเห็นโปรดแจ้งสายด่วนหนึ่งห้าศูนย์หก
การลงทะเบียนไทยชนะอย่างเคร่งครัด
กสรคุ้มครองสิทธิ พัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน